ความทุกข์ของมนุษย์จำนวนมากไม่ได้เกิดจากความล้มเหลว แต่เกิดจากความเร่งรีบ เร่งให้ได้ เร่งให้มี เร่งให้เป็นอย่างที่ใจอยากให้เร็วที่สุด ใจที่เร่งเช่นนี้มักไม่เคยได้พัก แม้ร่างกายจะหยุด แต่ใจยังคงวิ่งไม่หยุด และเมื่อใจไม่หยุด ความสงบก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ ธรรมะสอนให้มองเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีเวลาเป็นของตนเอง ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุ และไม่มีผลใดจะปรากฏโดยไม่ผ่านกาลเวลา แต่ใจของมนุษย์กลับมักไม่อดทนต่อเวลา เราอยากเห็นผลทันที อยากให้ความพยายามตอบแทนเราทันตา เมื่อผลยังไม่มา ใจก็เริ่มกระวนกระวาย และความทุกข์ก็เริ่มก่อตัว ความเร่งรีบทำให้ใจหลุดออกจากปัจจุบัน ใจวิ่งไปอยู่กับวันข้างหน้า อยู่กับภาพที่ยังมาไม่ถึง เมื่อใจไม่อยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า สิ่งนั้นย่อมไม่สมบูรณ์ การทำงาน การใช้ชีวิต หรือแม้แต่การปฏิบัติธรรม หากทำด้วยใจที่เร่ง ผลที่ได้มักไม่เต็ม เพราะใจไม่ได้อยู่กับเหตุอย่างแท้จริง ธรรมชาติไม่เคยเร่งตัวเอง ดอกไม้ไม่เคยกังวลว่าทำไมตนเองยังไม่บาน เมล็ดพันธุ์ไม่เคยโกรธเวลาที่ฝนยังไม่มา ทุกสิ่งเติบโตตามเหตุและปัจจัย แต่มนุษย์กลับทุกข์เพราะอยากข้ามขั้นตอนของชีวิต อยากข้ามความอดทน อยากข้ามการเรียนรู้ และอยากข้ามเวลา เมื่อเร่งมาก ใจจะเริ่มแข็ง แข็งกับตัวเอง และแข็งกับโลก เริ่มโทษตัวเองว่าไม่เก่งพอ ไม่เร็วพอ ไม่ดีพอ ทั้งที่ความจริงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงเพราะเวลายังมาไม่ถึง ธรรมะไม่ได้บอกให้หยุดทำ แต่สอนให้ทำด้วยความเข้าใจในจังหวะของชีวิต การไม่เร่งไม่ได้หมายถึงการปล่อยปละละเลย แต่คือการทำเต็มที่ในวันนี้โดยไม่บีบคั้นใจให้แบกรับอนาคต เมื่อทำเหตุอย่างดีที่สุดแล้ว หน้าที่ที่เหลือคือการวางใจให้ผลเดินทางมาถึงตามเวลาของมัน ใจที่ยอมรับเวลาจะไม่ทุกข์กับการรอ และใจที่ไม่ทุกข์จะมีพลังเดินต่อได้ไกลกว่าใจที่เร่งเสมอ
ความเร่งรีบมักแฝงมากับการเปรียบเทียบ เมื่อเห็นผู้อื่นก้าวหน้า ใจจะเริ่มถามตัวเองว่าทำไมเรายังอยู่ที่เดิม ทำไมเขาไปได้ไกลกว่า คำถามเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาหากเกิดขึ้นพร้อมสติ แต่เมื่อคำถามนั้นถูกเร่งด้วยความกลัว ใจจะเริ่มกดดันตนเองโดยไม่รู้ตัว และความทุกข์ก็จะค่อยๆซึมเข้ามา ธรรมะสอนให้เห็นว่า ชีวิตแต่ละคนมีเส้นทางของตนเอง มีเหตุ มีกรรม และมีบทเรียนที่แตกต่างกัน บางคนต้องเรียนรู้ผ่านความช้า บางคนต้องเติบโตผ่านการรอคอย ไม่มีเส้นทางใดดีกว่าหรือด้อยกว่า มีเพียงเส้นทางที่เหมาะสมกับใจในช่วงเวลานั้นเท่านั้น เมื่อเราเอาเวลาของคนอื่นมาเป็นนาฬิกาของตนเอง ใจจะไม่เคยพอ ต่อให้ไปถึงจุดหนึ่ง ก็ยังจะมองเห็นคนที่ไปไกลกว่า ความเร่งจึงไม่มีวันสิ้นสุด ธรรมะชวนให้กลับมามองเวลาของตนเอง เวลาที่ใจพร้อม เวลาที่กำลังเรียนรู้ และเวลาที่กำลังเติบโต แม้มองไม่เห็นจากภายนอก แต่กำลังงอกงามอยู่ภายใน การเดินช้าไม่ได้แปลว่าเดินผิดทาง หลายครั้งการเดินช้าทำให้เราเห็นรายละเอียดที่คนเร่งมองไม่เห็น เห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เห็นความเหนื่อยที่ต้องพัก และเห็นความสุขระหว่างทาง ธรรมะสอนให้เห็นคุณค่าของการรู้ตัวในทุกก้าว มากกว่าการเร่งไปให้ถึงปลายทาง เมื่อใจเลิกเปรียบเทียบ ใจจะเบาลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับเวลา ทำเหตุของตนเองไปอย่างสม่ำเสมอ แล้วปล่อยให้ผลค่อยๆ ปรากฏตามจังหวะของชีวิต ใจที่เข้าใจเช่นนี้จะไม่เร่ง และเมื่อไม่เร่ง ความทุกข์ก็จะค่อยๆ คลายลงเอง
ความเร่งรีบไม่ได้เกิดจากความขยันเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจ กลัวว่าจะไม่ทัน กลัวว่าจะพลาด กลัวว่าจะไม่เป็นอย่างที่หวัง เมื่อความกลัวนำหน้า ความเร่งจะตามมาเสมอ ใจจึงทำทุกอย่างด้วยแรงผลัก ไม่ใช่ด้วยความเข้าใจ ธรรมะสอนให้รู้เท่าทันความกลัว ไม่ใช่เพื่อขับไล่ แต่เพื่อมองเห็นมันตามความเป็นจริง เมื่อเห็นว่าความเร่งเกิดจากความกลัว ใจจะเริ่มผ่อนคลาย เพราะความกลัวนั้นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของชีวิต แต่เป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเร่งที่ไม่มีสติมักทำให้การตัดสินใจผิดพลาด ใจที่ถูกเร่งจะมองเห็นเพียงทางลัด แต่ไม่เห็นผลระยะยาว หลายครั้งที่รีบเลือก รีบพูด รีบทำ จนต้องกลับมาแก้ไขภายหลัง ธรรมะเตือนให้หยุดดูใจ ก่อนจะก้าวต่อไปข้างหน้า การหยุดไม่ใช่การถอย การหยุดคือการตั้งหลัก เมื่อหยุดอย่างมีสติ ใจจะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่ออยู่กับปัจจุบัน เหตุที่ทำจะมีคุณภาพ และเมื่อเหตุมีคุณภาพ ผลย่อมค่อยๆ งอกงามตามเวลา ทางสายกลางในธรรมะไม่ได้หมายถึงความเฉื่อยชา แต่คือการรู้ว่าเมื่อใดควรเร่ง เมื่อใดควรผ่อน เร่งเมื่อใจพร้อม ผ่อนเมื่อใจล้า ใจที่เดินตามทางสายกลาง จะไม่บีบคั้นตนเอง และจะไม่เร่งจนเป็นทุกข์ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ชีวิตจะค่อยๆดำเนินหลายครั้ง ที่ความเร่งรีบเกิดขึ้นจากความคาดหวังที่ใจตั้งไว้สูงเกินไป คาดหวังว่าทุกความพยายามต้องเห็นผลเร็ว คาดหวังว่าชีวิตต้องก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีช่วงหยุดพัก เมื่อความเป็นจริงไม่เป็นไปตามที่ใจวางไว้ ใจก็เริ่มต่อต้านเวลา และความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที ธรรมะสอนให้เข้าใจว่า ความคาดหวังคือภาระของใจ ยิ่งคาดหวังมาก ใจก็ยิ่งหนัก ไม่ใช่เพราะการตั้งเป้าหมายผิด แต่เพราะใจยึดติดกับผลมากเกินไป เมื่อผลยังไม่ปรากฏ ใจจึงร้อนรนและเร่งทุกอย่างให้เร็วขึ้น โดยลืมดูแลสภาพของใจตนเอง การเร่งเพราะความคาดหวัง มักทำให้ใจละเลยรายละเอียดของเหตุ ทำงานเพื่อให้เสร็จ แต่ไม่เพื่อให้ดี ใช้ชีวิตเพื่อให้ทัน แต่ไม่เพื่อให้เข้าใจ ธรรมะเตือนให้กลับมาดูเหตุในปัจจุบัน หากเหตุยังไม่เต็ม ผลย่อมยังไม่สมบูรณ์ แม้จะเร่งเพียงใดก็ตาม ความจริงของชีวิตคือ มีช่วงที่ก้าวหน้า และมีช่วงที่ดูเหมือนหยุดนิ่ง ช่วงที่ดูเหมือนหยุด อาจเป็นช่วงที่ใจและชีวิตกำลังจัดระเบียบภายใน เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่โผล่พ้นดิน แต่กำลังหยั่งรากอย่างเงียบๆ ธรรมะชวนให้เชื่อในกระบวนการนี้ โดยไม่เร่งให้สิ่งที่ยังไม่พร้อมออกมาเร็วเกินไป เมื่อใจเริ่มลดความคาดหวังที่เกินพอดี ความเร่งจะค่อยๆลดลง ใจจะเริ่มทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจมากกว่าความกดดัน และเมื่อทำด้วยใจที่ไม่บีบคั้น ความสงบจะค่อยๆ แทรกเข้ามาในชีวิต อย่างที่ไม่ต้องพยายามไขว่คว้า ธรรมชาติเป็นครูที่สอนเรื่องเวลาได้ชัดเจนที่สุด ไม่มีสิ่งใดในธรรมชาติที่เติบโตด้วยความเร่ง ทุกอย่างดำเนินไปตามจังหวะของเหตุปัจจัย กลางวันไม่เคยเร่งให้เป็นกลางคืน ฤดูร้อนไม่เคยเร่งให้เป็นฤดูฝน ทุกช่วงเวลามีหน้าที่ของตนเอง แต่ใจของมนุษย์กลับมักไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ เมื่อใจไม่ยอมรับเวลา ใจจะเริ่มดิ้นรน ดิ้นรนเพื่อให้สิ่งที่ยังไม่พร้อมเกิดขึ้นเร็วขึ้น ดิ้นรนเพื่อให้ผลลัพธ์มาตอบแทนความเหนื่อยโดยทันที แต่การดิ้นรนเช่นนี้ทำให้ใจเหนื่อยซ้ำสอง เหนื่อยจากการทำและเหนื่อยจากการคาดหวัง ธรรมะสอนให้หยุดดิ้น และหันมาเข้าใจจังหวะของชีวิต การปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเวลาไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเคารพกฎของธรรมชาติ เมื่อใจยอมรับว่าเวลามีบทบาทสำคัญ ใจจะเริ่มอ่อนลง ไม่แข็ง ไม่ฝืน และไม่บีบคั้นตนเอง การทำเหตุจะยังคงดำเนินต่อไป แต่จะทำด้วยใจที่เบากว่าเดิม เมื่อใจไม่เร่ง ความสุขเล็กๆ จะเริ่มปรากฏ ความสุขจากการได้ทำ ความสุขจากการได้เรียนรู้ และความสุขจากการได้เห็นตนเองค่อยๆเติบโต ธรรมะไม่ได้สอนให้ละทิ้งความก้าวหน้า แต่สอนให้ก้าวหน้าโดยไม่ทิ้งความสงบของใจ การรอคอยเป็นสิ่งที่ใจมนุษย์ไม่ค่อยถนัด เพราะการรอทำให้เห็นความไม่แน่นอน ทำให้ใจรู้สึกควบคุมไม่ได้ แต่ธรรมะกลับสอนว่า การรอคือส่วนหนึ่งของปัญญา ผู้ที่รู้จักรอคือผู้ที่เข้าใจว่าเหตุยังต้องใช้เวลาในการสุกงอม การรอไม่ใช่การอยู่นิ่งโดยไม่ทำอะไร แต่คือการทำเหตุอย่างต่อเนื่อง โดยไม่เร่งผล เหมือนชาวนาที่ดูแลนาอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่เร่งให้ข้าวออกรวงก่อนฤดูกาล ใจที่เข้าใจการรอจะไม่หงุดหงิดกับความช้า และไม่ท้อแท้กับความเงียบของผลลัพธ์ หลายครั้งที่ความทุกข์เกิดขึ้น เพราะเราไม่ยอมให้ชีวิตมีช่วงรอ เมื่อยังไม่เห็นผล ใจก็เริ่มสงสัยตัวเอง เริ่มโทษว่าทำไม่ดีพอ ทั้งที่ในความเป็นจริง สิ่งที่ทำอาจกำลังเติบโตอยู่ในระดับที่มองไม่เห็น ธรรมะเตือนว่า สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี เมื่อใจเรียนรู้ที่จะอยู่กับการรอ ใจจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น แข็งแรงในความอดทน และอ่อนโยนต่อความไม่แน่นอน การรอจึงไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่เป็นช่วงเวลาที่หล่อเลี้ยงปัญญา เมื่อถึงเวลาที่ผลปรากฏ ใจที่ผ่านการรอมาแล้ว จะรับผลนั้นได้อย่างสงบ และไม่หลงยึดติด ความเร่งรีบที่สะสมอยู่ในใจนานวัน มักแปรเปลี่ยนเป็นความเหนื่อยล้าที่ลึกกว่าความเหนื่อยของร่างกาย ร่างกายอาจพักได้ด้วยการหยุดงาน แต่ใจที่ถูกเร่งตลอดเวลา ไม่รู้จักคำว่าพัก ใจยังคงกดดันตนเองให้ไปต่อ แม้จะอ่อนล้าเพียงใด และความเหนื่อยเช่นนี้เองที่ค่อยๆกลายเป็นความท้อแท้ ธรรมะสอนให้ฟังเสียงของใจ ไม่ใช่เพื่ออ่อนแอ แต่เพื่อรู้เท่าทันสภาพของตนเอง เมื่อใจเริ่มล้า การฝืนเร่งต่อไป ไม่ได้ทำให้ก้าวหน้า แต่ทำให้หลงทาง การยอมพักในเวลาที่ควรพัก คือความกล้าหาญอย่างหนึ่ง กล้าที่จะไม่เร่ง แม้โลกภายนอกจะเร่งเพียงใดก็ตาม การดูแลใจในยามเหนื่อย คือการป้องกันทุกข์ในระยะยาว เมื่อใจได้รับการพักอย่างเหมาะสม ความตั้งใจจะค่อยๆฟื้นกลับมา ธรรมะจึงไม่สอนให้ฝืนเดินตลอดเวลา แต่สอนให้รู้จังหวะของการก้าวและการหยุด ใจที่รู้จังหวะจะไม่พังกลางทาง เมื่อใจเริ่มช้าลง ความเข้าใจจะเริ่มลึกขึ้น ความเร่งทำให้เรามองเห็นเพียงผิวของปัญหา แต่ความสงบทำให้เห็นรากของมัน หลายปัญหาในชีวิตไม่ได้ต้องการการแก้ไขที่เร็ว แต่ต้องการการเข้าใจที่ถูกต้อง ธรรมะสอนว่า ปัญญาไม่เกิดจากความรีบคิด แต่เกิดจากการเห็นซ้ำๆอย่างมีสติ เมื่อใจไม่เร่ง ใจจะกล้าอยู่กับคำถาม กล้าอยู่กับความไม่รู้ และความไม่รู้นี่เองที่เป็นประตูของปัญญา ใจที่ไม่หนีความไม่รู้ จะค่อยๆเรียนรู้จากมัน การชะลอใจไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง แต่ทำให้ทุกก้าวมีความหมาย เมื่อเข้าใจมากขึ้น การตัดสินใจก็จะมั่นคงขึ้น ธรรมะจึงสอนให้ชะลอลง เพื่อให้เห็นชัดขึ้น ไม่ใช่เพื่อถอยหลัง หลายครั้งที่ความเร่งรีบทำให้เราหลงลืมคุณค่าของปัจจุบัน ใจมัวแต่วิ่งไปหาวันข้างหน้า จนไม่เห็นสิ่งดีที่มีอยู่ตรงหน้า ความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นทุกวัน ถูกมองข้ามไป เพราะใจมัวแต่รอความสำเร็จในอนาคต ธรรมะสอนให้กลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังเป็น ไม่ใช่เพราะปัจจุบันสมบูรณ์แบบ แต่เพราะปัจจุบันคือที่เดียวที่ชีวิตเกิดขึ้นจริง เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ใจจะไม่เร่ง และเมื่อไม่เร่ง ใจจะเริ่มรับรู้ความพอดีของชีวิต การเห็นคุณค่าของปัจจุบันไม่ได้ทำให้ความฝันหายไป แต่ทำให้การเดินไปหาความฝันไม่ทุกข์ ใจที่รู้จักพอในวันนี้ จะไม่ทรมานตนเองด้วยวันพรุ่งนี้
ความกลัวว่าจะช้า มักทำให้ใจเร่งโดยไม่จำเป็น กลัวว่าจะตามไม่ทัน กลัวว่าจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ธรรมะเตือนว่า ไม่มีใครถูกทิ้ง หากยังเดินอยู่บนเส้นทางของตนเอง การเร่งเพราะความกลัวมักทำให้เราทิ้งตัวเองไว้ข้างหลังโดยไม่รู้ตัว ลมหายใจเป็นบทเรียนเรื่องเวลาอย่างชัดเจน ลมหายใจไม่เคยเร่ง แต่ก็ไม่เคยหยุดทำหน้าที่ เข้าออกอย่างสม่ำเสมอ หากเราพยายามเร่งลมหายใจ จะเกิดความอึดอัด ชีวิตก็เช่นเดียวกัน เมื่อเร่งเกินพอดี ใจจะอึดอัดและทุกข์ ธรรมะสอนให้ใช้ลมหายใจเป็นที่พักของใจ เมื่อใจรู้สึกเร่ง ให้กลับมาหาลมหายใจ
ความช้าของลมหายใจจะค่อยๆ พาใจกลับสู่ความพอดี และเมื่อใจกลับสู่ความพอดี ชีวิตจะดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องเร่งจนเป็นทุกข์ เมื่อใจเริ่มไม่เร่ง ความคิดเกี่ยวกับความสำเร็จจะค่อยๆ เปลี่ยนไป จากเดิมที่มองความสำเร็จเป็นจุดหมายที่ต้องไปให้ถึงเร็วที่สุด ใจจะเริ่มมองความสำเร็จเป็นผลพลอยได้ของการทำเหตุอย่างถูกต้อง ธรรมะสอนให้ดูผลที่ใจเป็นหลัก ไม่ใช่เพียงผลที่ตาเห็น หากใจสงบขึ้น เบาลง และไม่ฟุ้งซ่าน นั่นคือความก้าวหน้าที่แท้จริง หลายครั้งที่ความสำเร็จภายนอกมาพร้อมกับความว่างเปล่าภายใน เพราะระหว่างทาง ใจถูกเร่ง ถูกบีบ และถูกละเลย ธรรมะเตือนให้กลับมาถามใจว่า สิ่งที่ได้มาทำให้ใจเบาขึ้นหรือหนักขึ้น หากหนักขึ้น แม้จะเรียกว่าสำเร็จ ใจก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดี เมื่อใจไม่เร่ง ใจจะเริ่มได้ยินเสียงภายในชัดเจนขึ้น ได้ยินความต้องการพัก ได้ยินความอ่อนล้า และได้ยินความกลัวที่ซ่อนอยู่ ธรรมะไม่ได้สอนให้เมินเฉยต่อเสียงเหล่านี้ แต่สอนให้ฟังอย่างมีสติ การฟังใจตนเองคือการดูแลชีวิตอย่างลึกซึ้ง การพักไม่ใช่การหยุดความก้าวหน้า แต่คือการฟื้นพลังเพื่อก้าวต่อ ใจที่ไม่ยอมพักจะค่อยๆสูญเสียความสุขในการใช้ชีวิต ธรรมะจึงสอนให้พักอย่างรู้ตัว ไม่พักเพราะหนี แต่พักเพื่อกลับมาเดินอย่างมั่นคงกว่าเดิม
ความเร่งมักมาพร้อมคำว่า ต้อง ต้องสำเร็จ ต้องเก่ง ต้องทัน คำว่าต้องเหล่านี้กลายเป็นกรอบที่ใจสร้างขึ้นมาขังตัวเองไว้ ธรรมะชวนให้แปลคำว่าต้อง เป็นทำด้วยความตั้งใจ เมื่อทำด้วยความตั้งใจ ใจจะไม่ถูกบังคับ และจะไม่ทุกข์กับผลที่ยังมาไม่ถึง การทำเหตุโดยไม่เร่งผล คือหัวใจของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำเต็มที่ในวันนี้ แล้ววางใจในวันพรุ่งนี้ ธรรมะเรียกสิ่งนี้ว่า ความเพียรที่ไม่เผาใจตนเอง เมื่อเข้าใจเรื่องเวลา ใจจะเริ่มอ่อนโยนขึ้น อ่อนโยนต่อความผิดพลาดของตนเอง และอ่อนโยนต่อความช้าของผู้อื่น เพราะเห็นว่าทุกคนกำลังเรียนรู้ในจังหวะของตน ธรรมะทำให้ใจเลิกตัดสินเร็ว และเลิกเร่งให้ใครเป็นอย่างที่ใจอยากให้เป็น ความอ่อนโยนนี้เองที่ทำให้ความโกรธและความอิจฉาลดลง เมื่อไม่เอาเวลาของตนไปเปรียบกับเวลาของคนอื่น ใจก็จะสงบขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม
ความสุขไม่ใช่รางวัลที่ได้มาเมื่อไปถึงปลายทาง แต่คือสภาพของใจระหว่างทาง ใจที่ไม่เร่งจะพบความสุขเล็กๆในทุกวัน ความสุขจากการได้ตื่น ได้หายใจ และได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ ธรรมะสอนให้เห็นว่า หากมัวแต่รอความสุขในอนาคต ใจจะพลาดความสุขในปัจจุบัน เมื่อใจรู้จักพอในวันนี้ ความทุกข์จากการรอจะค่อยๆ หมดแรงลง ความกลัวอนาคตเป็นเชื้อภัยของความเร่ง กลัวว่าจะไม่เป็นอย่างที่หวัง กลัวว่าจะเสียโอกาส แต่ธรรมะเตือนว่า อนาคตยังไม่มาถึง สิ่งที่มีจริงคือเหตุในปัจจุบัน เมื่อทำเหตุให้ดี ใจจะไม่ต้องเร่งไปควบคุมผลล่วงหน้า ความเพียรในธรรมะไม่ใช่การเร่ง แต่คือการทำอย่างสม่ำเสมอ เหมือนหยดน้ำที่ไหลไม่หยุด แม้จะช้าแต่สามารถเจาะหินได้ ใจที่เข้าใจเช่นนี้จะไม่หวั่นไหวกับความช้า การไม่เร่งทำให้ชีวิตลึกขึ้น ลึกในความเข้าใจและลึกในความสงบ ใจที่ลึกจะไม่ตื่นตระหนกกับความเปลี่ยนแปลง เพราะรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา และต้องอาศัยเวลาในการปรับตัว ธรรมะไม่ได้สอนให้หนีความเปลี่ยนแปลง แต่สอนให้เดินไปกับมันอย่างมีสติ เมื่อไม่เร่ง ใจจะยืดหยุ่น และรับมือกับชีวิตได้ดีขึ้น เมื่อเข้าใจว่าทุกอย่างต้องสุกงอมจากข้างใน ใจจะไม่เร่งความรัก ไม่เร่งการให้อภัย และไม่เร่งการเปลี่ยนแปลงของตนเองหรือผู้อื่น ธรรมะไม่เคยบังคับใจ แต่ให้เวลาใจได้เรียนรู้ด้วยประสบการณ์ของตนเอง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่เกิดจากการกดดัน แต่เกิดจากความเข้าใจที่ค่อยๆเติบโต ใจที่ไม่เร่งจะเปิดพื้นที่ให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างมั่นคง ในวันที่รู้สึกว่าชีวิตช้าเกินไป ให้หันกลับมาถามใจอย่างอ่อนโยน เรากำลังเร่งเพราะอะไร เร่งเพราะกลัว หรือเร่งเพราะเข้าใจ ธรรมะสอนให้เห็นเจตนาของใจ เมื่อเห็นชัด ความเร่งที่ไม่จำเป็นจะค่อยๆคคลายตัว การรู้เท่าทันใจคือการปลดทุกข์ในทันที ไม่ต้องรอเวลาใด ๆ เพราะทุกข์เกิดที่ใจและดับได้ที่ใจเช่นกัน สุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับเวลา แต่คือการเดินร่วมกับเวลาอย่างเข้าใจ ใจที่ยอมรับเวลาจะไม่ทุกข์กับการรอ และไม่เร่งกับสิ่งที่ยังไม่ถึง เมื่อใจไม่เร่ง ใจจะเบา เมื่อใจเบา ชีวิตจะค่อยๆดำเนินไปอย่างสงบและมั่นคง ทุกอย่างมีเวลาของมัน หน้าที่ของเราคือทำเหตุให้ดีที่สุดในวันนี้ แล้ววางใจให้ผลเดินทางมาถึงตามกาลของมันเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความเร่งจะค่อยๆหายไป และความสงบจะค่อยๆกลับมาอยู่กับชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ